สวัสดีครับพี่น้องครับแดดร่มลมแผ่วเรามาชนแก้วริมคลอง <laughs> แม่น้ำซองครับวังเวียงเบ้ยเบียร์ก็เย็นเย็นนี่ครับพี่น้องครับมื้อนี้พามากินซี้นดาดปาดน้ำจิ้มเพิ่นคือบ่คือบ้านเฮาเด้พี่น้องครับแต่ว่าหักแซ่บแซ่บต่อไปนี่ถาดหนึงครับพี่น้องครับถาดหนึง สองแสน กว่าปาดคือแพงแท้ผู้ลงคนว่าบ่แพงครับคิดเป็นเงินไทยก็บ่เท่าใดดอกนี่มีคือกันเอาคือเดืองไปเดืองมาจังซี่เอาเอากินกินกินแม่ใหญ่โอ้แม่ใหญ่แพ้วพราวถือใจร้ายแท้แหละครับพี่น้องพุ่นเบิ่งเบิ่งเอาอืมมันหมูเอาดาดเข้าไปแนวมันสิอ้วนนี่แม่ใหญ่เอ้ย <laughs> พุ่นเอ้ยถือใจมันคักหลายบรรยากาศดีครับพี่น้องครับอืมเนื้อก็สดๆใหม่ๆนะครับเนื้ออยู่ทั้งวังเวียงผิวโอ้ยบ่ได้แพงคือบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ยนะครับเนื้อใหม่ๆพร้อมมีฮอดเสือฮ้องไห้พวงนมก็มีพี่น้องเอ้ยซี้นดาดชุดหนึงนี่ร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนี่เบิ่งแพ้วพราวเรากินอืมเป็นตาแซ่บคักเนี่ยเออยังบ่ได้กินตัวละฮะก็ย่าง <laughs> นี่อิหยังอ่ะอิหยังอ่ะผักผักนี่ครับตะกร้านึงโอ้ยจะเป็นได้หลายพี่น้องเอ้ยนี่บิดเข้าไปผักบุ้งจีนผักบุ้งจีนบิดเข้าไปอืมกินกับผักบุ้งจีนมันจังบ่เลี่ยนซั่นล่ะพี่น้องครับเอ้ยดมเบิ่งเอ้ยอิหยังนี่ผักกาดน้ำผักกาดน้ำครับพี่น้องครับคือจังผักหอมบ้านเฮานี่ละเออกินแล้วก็สิออกคือคือกันนั่นแหละครับนี่เส้นหมอยโอเวอร์แมนอืมอันนี้คือบะหมี่ <laughs> เส้นหมี่ <laughs> ขาดบ่ได้ปื้อพุ่นน่ะคักหลายก็ได้กินเนื้อย่างอีไนนี่นี่น้ำจิ้มครับพี่น้องครับสิออกรสชาติจังไดเดี๋ยวให้แพ้วๆนี่บักพริกสับกระเทียมสับบักนาวอืมเติมแต่งเอารสชาติไข่ก็มีตัวหาอะไรนี่เอาไข่คือมีอันเดียวเนาะปกติมีสองอันได้ไข่เนาะ <laughs> เอาเอาซิมาได้ก่อนนี่พวงนมพี่น้องครับพวงนมอืมเห็นที่แรกว่ามันอันเสี่ยงจี้บ่แม่นเด้นี่พวงนมครับพี่น้องครับโอ้ยน้ำลายไหลเว้าไปเว้ามาก็ได้อืมค่าทายแล้วบ่ได้กินน้ำเขาดอกเอาปีนปีนปีนอย่าให้มันใหม่ได้ไหมไงเออปีนปีนซะก่อนเอาสิได้ซิมให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งพูดแล้วเพิ่นคักหลายนั่งกินบรรยากาศดีดีเริ่มแล้วครับเริ่มสิสุกแล้วน้ำฟดออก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 เอาตักทำไมแม่ไงซิมทำไมนี่ซีนหนึ่งพี่น้องครับโอ้ยเพิ่นแนวเพิ่นมักแม่นอันหมูสามชั้นนี่เพิ่นผสมน้ำจิ้มโอ้ข่อยกินก่อนก็แล้วกันอืมแซ่บมานัวก็ดอกกระเด็ดแซ่บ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 ยกโป้แถมก้อยพุ่นล่ะครับมึงนี่ตักเพิ่นปรุงแต่งด้วยกระเทียมสับพริกสับลงไปเออมักตามใจชอบมักเผ็ดก็กินใส่บักพริกหลายๆเนาะพี่น้องเนาะขาดบ่ได้แท้แล้วเอาแม่ใหญ่แพ้วพราวซีมเบิ่งเบิ่งหมูสามชั้นครับอืมเป่าซะก่อนนะมันสิลวกปากเจ้าของโปก็เก่าเด้อ <laughs> โอ้แซ่บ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 คักหลายเบ้ยผักขาดบ่ได้ครับพี่น้องครับผักบุ้งจีนแนวเพิ่นมักเนาะแนวหมูมักผักบุ้งเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาแซ่บบ่โอ้กินบ่เซาเลยบัดนี้ มามาพุ่นพุ่นน้ำจิ้มเรา บุ้ยบุยเบ้าคักคักเยี่ยมพุ่นแล้ว <laughs> นี่เอาลงไปอีกผักหั่น กินมันเตรียมมันหนำโดนๆมาแต่นึงครับวังเวียงพี่น้องครับสามารถแล้วต้องมากินซี้นดาดฮ้านนี่เด้อติดแม่น้ำซองของอันน้องอเล็กของเฮานี่แหละครับโซเฟอร์ผู้พาเฮาไปเที่ยวเอาญาติๆกันไปล่ะนี่ก็ได้ เอาปีนโอ้หมูมาดสุขุมนุ่มลึกดีไว้เพิ่นนี่ โอ้เป็นไดหมอแซ่บบ่อืมใครอยู่ติ ใครก็ไม่ดีดปาก <laughs> เอากระเทียมใส่โอ้แซ่บแซ่บแซ่บครับครับ